เสนาสนขันธกะวรรณนา วินิจฉัยในเสนาสนขันธกะ วินิจฉัยในเสนาสนขันธกะพึงทราบดังนี้ บทว่าเสนาสนะเป็นของยังไม่ได้ทรงบัญญัติได้แก่เป็นของยังไม่ได้อนุญาต ที่อยู่ที่เหลือพ้นจากเรือนมุงแถบเดียวเป็นต้นไปชื่อวิหาร เรือนมุงแถบเดียวนั้นได้แก่เรือนที่โค้งดังปีกครุฑ ปราสาทนั้นได้แก่ปราสาทยาว เรือนโล้นนั้นได้แก่ปราสาทนั่นเองแต่มีเรือนยอดตั้งอยู่บนพื้นบนอากาศ ถ้ำนั้นได้แก่ถ้ำอิฐถ้ำศิลาถ้ำไม้ถ้ำดิน คำว่าเพื่อสงฆ์ทั้งสี่ทิศที่มาแล้วและยังไม่มา คือเพื่อสงฆ์ผู้อยู่ในสี่ทิศทั้งที่มาแล้วทั้งที่ยังไม่ได้มา ว่าด้วยวิหารทาน วินิจฉัยในอนุโมทนาคาถาพึงทราบดังนี้ สองบทว่าเย็นร้อนพระผู้มีพระภาคตรัสด้วยอำนาจฤดูผิดส่วนกัน ลมเจือหยาดน้ำท่านเรียกว่าลมในสิสิระฤดู ในคำนี้ว่า สิสิเรจาปิวุฒิโย ฝนนั้นคือฝนที่เกิดแต่เมฆโดยตรงนั่นเอง บทเหล่านี้ทั้งหมดพึงประกอบกับบทนี้เทียวว่าปฏิหันติ บทว่าปฏิหันติได้แก่ ลมและแดดอันวิหารย่อมกำจัดเสีย บทว่าเลนัตถังคือเพื่อหลีกเร้นอยู่ บทว่าสุขัตถังคือเพื่อความอยู่สบายเพราะไม่มีอันตรายมีเย็นเป็นต้น สองบทนี้ว่า ชายิตุนจะวิปัสสิตุงพึงประกอบกับบทนี้เทียวว่าสุขัตถันจะ จริงอยู่ท่านกล่าวคำอธิบายนี้ การถวายวิหารเพื่อความสุข การถวายวิหารเพื่อความสุขเป็นไฉน ความสุขใดมีเพื่อเพ่งพินิจและเพื่อเห็นแจ้งการถวายวิหารเพื่อความสุขนั้น อีกประการหนึ่งสองบทว่า ชายิตุนจะวิปัสสิตุงนี้พึงประกอบกับบทหลังบ้างว่า ถวายวิหารเพื่อเพ่งพินิจและเพื่อเห็นแจ้ง การถวายวิหารแก่สงฆ์ของทายกผู้ถวายด้วยตั้งใจว่า ภิกษุทั้งหลายจักเพ่งพินิจ จักเห็นแจ้งในกุฎีนี้ ท่านผู้รู้ทั้งหลายสรรเสริญว่าเลิศ จริงอยู่พระผู้มีพระภาคได้ตรัสคำนี้ว่า ผู้ใดให้ที่อยู่ผู้นั้นเป็นผู้ให้ครบทุกอย่าง จริงอยู่การถวายวิหารท่านผู้รู้ทั้งหลายสรรเสริญว่าเลิศ เพราะเหตุนั้นพระผู้มีพระภาคจึงทรงประพันธ์คาถาว่า ตัสมาหิปันดิโตโปโส คำว่าวาสเยถะพหุสุเตมีความว่า พึงนิมนต์ภิกษุทั้งหลายผู้เป็นพหูสูตรด้วยการเล่าเรียน และผู้เป็นพหูสูตรด้วยการตรัสรู้ ให้อยู่ในวิหารนี้ หลายบทว่าเตสังอนันจะเป็นต้นมีความว่า ข้าวน้ำผ้าและเสนาสนะ มีเตียงตั่งเป็นต้นอันใด สมควรแก่ภิกษุเหล่านั้น พึงมอบถวายปัจจัยทั้งปวงนั้นในภิกษุเหล่านั้น ผู้ซื่อตรงคือมีจิตไม่คดโกง บทว่าทะเทยะคือพึงมอบถวาย ก็แลพึงถวายปัจจัยนั้นด้วยจิตอันเลื่อมใส ไม่ยังความเลื่อมใสแห่งจิตให้คลายเสีย จริงอยู่ทายกนั้นจะรู้ทั่วถึงธรรมใดในพระศาสนานี้แล้ว เป็นผู้ไม่มีอาสวะปรินิพพาน ภิกษุผู้เป็นพหูสูตเหล่านั้น ย่อมแสดงธรรมนั้น ซึ่งเป็นเครื่องบรรเทาทุกข์ทั้งปวงแก่เขาผู้มีจิตผ่องใสอย่างนี้ฉะนี้แล ว่าด้วยสายอยู่เป็นต้น
ว่าด้วยสายยูเป็นต้น
วินิจฉัยในคำว่า อาวินชนะจิตทังอาวินชนะรัชชุงนี้มีความว่า ขึ้นชื่อว่าเชือก แม้ถ้าเป็นของที่ทำด้วยหางเสือควรแท้ เชือกบางอย่างไม่ควรหาไม่ได้ ดานสามชนิดนั้นได้แก่กุญแจสามอย่าง วินิจฉัยในคำว่ายันตกังสูจิกังนี้ว่า ภิกษุควรทำกุญแจยนต์ที่ตนรู้จัก และลูกกุญแจสำหรับไขกุญแจยนต์นั้น ที่ชื่อว่าหน้าต่างสอบบน คล้ายเวทีแห่งเจดีย์ ที่ชื่อว่าหน้าต่างตาข่ายได้แก่หน้าต่างที่ขึงข่าย ที่ชื่อว่าหน้าต่างซี่ได้แก่หน้าต่างลูกกรง ในคำว่าจักกลิกังนี้มีความว่า เราอนุญาตให้ผูกผ้าเล็กๆคล้ายผ้าเช็ดเท้า คำว่าวาตปานะพิสิกังมีความว่า เราอนุญาตให้ทำเสื่อได้ขนาดหน้าต่างผูกไว้ ว่าด้วยเตียงและตั่ง
ว่าด้วยเตียงและตั่ง
บทว่ามิทิงได้แก่กระดานตั่ง บทว่า วิทลมันจังได้แก่เตียงหวาย หรือเตียงที่สานด้วยตอกไม้ไผ่ ตั่งสี่เหลี่ยมจัตุรัสเรียกว่าอาสันทิกะ จริงอยู่ตั่งยาวด้านเดียวเท่านั้น มีเท้าแปดนิ้วก็ควร ส่วนตั่งสี่เหลี่ยมจัตุรัสพึงทราบว่าแม้เกินประมาณก็ควร เพราะพระบาลีว่าเราอนุญาตตั่งสี่เหลี่ยมจัตุรัสแม้สูง เตียงที่ทำพนักพิงสามด้านชื่อสัตตังคะ แม้สัตตังคะนี้ถึงเกินประมาณก็ควร ตั่งที่ทำเสร็จด้วยหวายล้วนเรียกว่าภัททปีฐะ เฉพาะตั่งที่ขึงด้วยผ้าเก่าเรียกว่าปีฐกา ตั่งที่ติดเท้าบนเขียงไม้ทำคล้ายโต๊ะกินข้าวเรียกชื่อว่าตั่งขาทราย ตั่งมีเท้ามากประกอบไว้ด้วยอาการดังผลมะขามป้อม ชื่อว่าตั่งก้านมะขามป้อม ตั่งที่มาในพระบาลีเท่านี้ก่อน ส่วนตั่งไม้ควรทั้งหมด วินิจฉัยในอธิการว่าด้วยตั่งนี้เท่านี้ ตั่งที่ถักด้วยแฝกหรือถักด้วยหญ้าปล้องหรือถักด้วยหญ้ามุงกระต่าย เรียกว่าเก้าอี้ ในคำว่าอัตถังคุลปรมังมันจะปฏิปาทกังนี้ ว่าแปดนิ้วคือนิ้วขนาดของพวกมนุษย์นั่นเอง ว่าด้วยเครื่องลาดพื้นและนุ่มเป็นต้น เครื่องปูลาดเพื่อต้องการจะรักษาผิวแห่งพื้นที่ทำบริกรรมเรียกชื่อว่า จิมิลิกาผ้าคลุม นุ่นแห่งต้นไม้นั้นได้แก่นุ่นแห่งต้นไม้เหล่าใดเหล่าหนึ่งมีต้นงิ้วเป็นต้น นุ่นแห่งเครือวัลย์นั้นได้แก่นุ่นแห่งเถาวัลย์เหล่าใดเหล่าหนึ่ง มีเถาน้ำนมเป็นต้น นุ่นแห่งหญ้านั้นได้แก่ นุ่นแห่งติณชาติเหล่าใดเหล่าหนึ่ง มีหญ้าคมบางเป็นต้นโดยที่สุด แม้นุ่นแห่งอ้อยและไม้อ้อเป็นต้น ภูตคามทั้งปวงเป็นอันพระผู้มีพระภาคทรงรวมเข้าด้วยต้นไม้เถาวัลย์และหญ้าสามชนิดเหล่านี้ จึงอยู่ขึ้นชื่อว่าภูตคามอื่นซึ่งพ้นจากรุกขชาติวัลลิชาติและติณชาติไปย่อมไม่มี เพราะฉะนั้น นุ่นแห่งภูตคามชนิดใดชนิดหนึ่งย่อมควรในการทำหมอน แต่ครั้นมาถึงฟูกเข้า นุ่นนั้นแม้ทุกชนิดท่านกล่าวว่าเป็นนุ่นที่ไม่ควร และจะควรในการทำหมอนเฉพาะนุ่นนั้นอย่างเดียวหาไม่ได้ แม้ขนแห่งนกทุกชนิดมีหงส์และนกยูงเป็นต้นและแห่งสัตว์สี่เท้าทุกชนิดมีสีหะเป็นต้นก็ควร แต่ดอกไม้ชนิดใดชนิดหนึ่งมีดอกประยงและดอกพิกุลเป็นต้นไม่ควร เฉพาะใบเต่าร้างล้วนๆทีเดียวไม่ควร แต่ปนควรอยู่ แต่นุ่นคือขนสัตว์เป็นต้นห้าอย่างที่ทรงอนุญาตสำหรับฟูก ก็ควรในการทำหมอน ว่าด้วยหมอน
ว่าด้วยหมอน
ในกุรุนทีกล่าวว่า บทว่าอัฏฐกายิกานิมีความว่า ชนทั้งหลายย่อมทอดกายตั้งแต่บั้นเอวจนถึงศีรษะบนหมอนเหล่าใด หมอนเหล่านั้นชื่อว่ามีประมาณกึ่งกาย หมอนที่จัดว่าได้ขนาดกับศีรษะคือด้านกว้าง เมื่อวัดในระหว่างมุมทั้งสอง เว้นมุมหนึ่งเสียในบรรดาสามมุม ได้คืบหนึ่งกับสี่นิ้ว ตรงกลางได้กำมาหนึ่ง ส่วนด้านยาวยาวศอกคืบหรือสองศอก นี้เป็นกำหนดอย่างสูงแห่งหมอนที่ได้ขนาดกับศีรษะ กว้างเกินกว่านี้ ขึ้นไปไม่ควร ต่ำลงมาควร หมอนสองชนิดคือหมอนหนุนศีรษะและหมอนหนุนเท้า ควรแก่ภิกษุผู้ไม่อาพาธแท้ ภิกษุผู้อาพาธจะวางหมอนหลายใบแล้วปูเครื่องลาดบนหมอนแล้วนอนก็ควร อันหนึ่งพระปุสสเทวเถระกล่าวว่า นุ่นที่เป็นกัปปิยะห้าอย่างเหล่าใดที่ทรงอนุญาตสำหรับผู้ ทั้งหลาย หมอนที่ทำด้วยนุ่นเหล่านั้นแม้ใหญ่ก็ควร ฝ่ายพระอุปติสสเถระผู้วินัยธรกล่าวว่า ประมาณนั่นแลควรแก่ภิกษุผู้ยัดนุ่นที่เป็นกัปปิยะหรือนุ่นที่เป็นอกัปปิยะด้วยคิดว่าจักทำหมอน ว่าด้วยฟูก
ว่าด้วย
ฟูกห้าอย่างนั้นได้แก่ฟูกที่ยัดด้วยของห้าอย่างมีขนสัตว์เป็นต้น จึงอยู่พระผู้มีพระภาคตรัสจำนวนแห่งฟูกเหล่านี้ตามจำนวนแห่งนุ่น บรรดานุ่นเหล่านั้นขนแกะอย่างเดียวเท่านั้นมิได้ทรงถือเอาด้วยอุณศัพท์ แต่ว่าเว้นขนมนุษย์แล้ว ขนแห่งนกและสัตว์สี่เท้าซึ่งเป็นชาติที่มีเนื้อเป็นกัปปิยะและกัปปิยะชนิดใดชนิดหนึ่งบรรดามี ขนทั้งหมดนั้น ทรงถือเอาในอธิการว่าด้วยฟูกนี้ด้วยอุณศัพท์ทั้งนั้น เพราะฉะนั้นบรรดาจีวรหกชนิด และอนุโลมจีวรหกชนิด ภิกษุทำเปลือกฟูกด้วยชนิดใดชนิดหนึ่งแล้ว ยัดขนสัตว์ทุกอย่างนั้นทำเป็นฟูกก็ควร อนึ่งแม้ฟูกที่ภิกษุไม่ได้ยัดขนแกะ ใส่แต่ผ้ากำพลสี่ชั้นหรือห้าชั้น ย่อมถึงความนับว่าฟูกขนสัตว์เหมือนกัน บรรดาฟูกทั้งหลายมีโจรพิสิเป็นต้น ฟูกที่เขารวบรวมเศษผ้าใหม่หรือเศษผ้าเก่าอย่างใดอย่างหนึ่งซ้อนเข้า หรือยัดเข้าข้างในชื่อโจรพิสิ ฟูกที่ยัดเปลือกไม้ชนิดใดชนิดหนึ่งชื่อวากะพิสิ ฟูกที่ยัดหญ้าชนิดใดชนิดหนึ่งชื่อตินพิสิ ฟูกที่ยัดใบไม้ชนิดใดชนิดหนึ่งนอกจากใบเต่าร้างล้วนพึงทราบว่าปัณณพิสิ ส่วนใบเต่าร้างเฉพาะที่ปนกับใบไม้เหล่าอื่นจึงควร ใบเต่าร้างล้วนไม่ควร สำหรับฟูกไม่มีจำกัดประมาณ พึงกะประมาณตามความพอใจของตนกำหนดดูพอสมควรแก่ฟูกเหล่านี้คือฟูกเตียงฟูกตั่งฟูกปูพื้นฟูกที่จงกรมฟูกสำหรับเช็ดเท้า ส่วนในกรุณทีแก้ว่า นุ่นห้าอย่างมีขนสัตว์เป็นต้นซึ่งควรในฟูก ย่อมควรแม้ในฟูกหนัง ด้วยคำที่กล่าวในอรรถกถากรุณทีนั้น เป็นอันสำเร็จสันนิษฐานว่า ภิกษุใช้สอยฟูกหนังย่อมควร ข้อว่าลาดฟูกเตียงและตั่งได้แก่ ปูลงบนตั่ง แม้อาจว่านำไปเพื่อประโยชน์แก่การปูดังนี้ก็เหมาะ สองบทว่าอุลโลกังอากริตวามีความว่า ไม่ปูผ้ารองไว้ข้างใต้ สองบทว่าโผสิตุงมีความว่า เราอนุญาตให้เอาน้ำย้อมหรือขมิ้นแต้มข้างบน บทว่าพิติกรรมมังมีความว่า เราอนุญาตให้ทำรอยเป็นทางทางบนเปลือกฟูก บทว่าหัตถพิติงมีความว่า เราอนุญาตให้เจิมหมายรอยด้วยนิ้วทั้งห้า ว่าด้วยบริกรรมพื้น
ว่าด้วยบริกรรมพื้น
บทว่าอิกาสังได้แก่ยางไม้หรือยางผสม บทว่าปิฏฐมัทธังได้แก่แป้งเปียก บทว่า กุณดกะมัตติกังได้แก่ดินเหนียวปนรำ บทว่าสาสะปกุตังได้แก่แป้งเมล็ดพันธุ์ผักกาด บทว่าสิทธเตละกังได้แก่ขี้ผึ้งเหลว สองบทว่าอัจจุดสันนังโหติมีความว่าเป็นหยดหยดติดอยู่ บทว่าปัจจุทริตุงได้แก่เช็ด บทว่าลันดมัตติกังได้แก่ดินเหนียวคือขุยไส้เดือน บทว่ากสาวังได้แก่น้ำฝาดแห่งมะขามป้อมและสมอ วินิจฉัยในคำว่าณภิกขเวปฏิภาณจิตตังนี้พึงทราบดังนี้ รูปสตรีและบุรุษอย่างเดียวเท่านั้นอันภิกษุไม่ควรให้ทำหาไม่ได้ รูปสัตว์เดรัจฉาน โดยที่สุดแม้รูปไส้เดือนภิกษุไม่ควรทำเองหรือสั่งว่าท่านจงทำย่อมไม่ได้เพื่อสั่งว่า อุบาสกท่านจงทำคนเฝ้าประตู แต่ยอมให้ใช้ผู้อื่นเขียนเรื่องทั้งหลายซึ่งน่าเลื่อมใส มีปกรณ์ชาดกและอสัตถิสถานเป็นต้น หรือซึ่งปฏิสังยุตด้วยความเบื่อหน่าย ทั้งยอมให้ทำเองซึ่งมารกรรมเป็นต้น บทว่า อาระกมันทามีความว่า เป็นลานอันเดียวคับข้างด้วยมนุษย์ ว่าด้วยห้องเป็นต้น
ว่าด้วยห้องเป็นต้น
วินิจฉัยในบทว่าตโยคัพเพนี้พึงทราบดังนี้ สีวิกาคัพพะนั้นได้แก่ห้องสี่เหลี่ยมจัตุรัส นาริกาคัพพะนั้นได้แก่ห้องยาวกว่าด้านกว้างสองเท่าหรือสามเท่า หัมมิยคัพพะนั้นได้แก่ห้องเรือนยอดชั้นอากาศหรือห้องมีหลังคาโล้น บทว่า กุลังกปาทกังมีความว่า เราอนุญาตให้ตั้งเชิงฝาซึ่งเลื่อนที่ไม่ได้ที่เจาะไม้ตอกเดือยในไม้นั้น รองบนพื้นเพื่อหนุนเชิงฝาเก่า บทว่าปริตานะกิติกังมีความว่า เราอนุญาตให้ติดกันศาสตร์เพื่อป้องกันฝน บทว่าอุทธาสุทังได้แก่ดินเหนียวซึ่งเคล้ากับมูลโคและเถ้า หน้ามุกเรียกชื่อว่าเฉลียง ขึ้นชื่อว่าปะคณะพึงทราบดังนี้ ชนทั้งหลายเมื่อออกและเข้าย่อมกระทบประเทศใดด้วยเท้าทั้งหลาย คำว่าปะคณะนี้เป็นชื่อของประเทศนั้น ที่ชักฝาออกสองข้าง ทำไว้ที่ประตูกุฎี ปะคณะนั้นได้แก่ ปะคานะบ้าง ระเบียบรอบห้องกลางเรียกว่า ปกุฏฐะ ปาฐะว่าปกุตตังก็มี โอสาระกิงนั้นได้แก่หน้ามุกมีหลังคาซึ่งติดคร่าวแล้วทอดไม้ท่อนออกไปจากคร่าวนั้นทำไว้ที่กุฎีที่ไม่มีระเบียง กันศาสตร์ที่ติดห่วงกลมสำหรับเลื่อนชื่อว่าแผงเลื่อน ว่าด้วยภาชนะน้ำประตู ภาชนะน้ำนั้นได้แก่ภาชนะสำหรับตักน้ำให้ผู้ดื่ม กระบวยและขันอนุโลมตามสังตักน้ำ อเปสีนั้นได้แก่เครื่องกั้นประตูที่ใส่เดือยเข้าไปในไม้ยาวแล้วผูกเรียวหนาม ปริฆะนั้นได้แก่เครื่องกั้นประตูที่ติดล้ออย่างที่ประตูบ้าน เรื่องอนาถปิณฑิกะ
เรื่องอนาถปิณฑิกะ
รถทั้งหลายเทียมด้วยแม่ม้าอัสดรทั้งหลาย เพราะเหตุนั้นจึงชื่อว่ารถเทียมแม่ม้าอัสดร บทว่า อามุตตมณิกุณดลาได้แก่ผู้ประดับต่างหูแก้วมณี บทว่าปรินิพพุตโตมีความว่า เพราะไม่มีอุปธิคือกิเลสและอุปธิคือขันธ์ ท่านจึงกล่าวว่า ผู้เย็นสนิทไม่มีอุปธิ บาทคาถาว่าสัพพาอาสัตติโยเชตวา มีความว่า ตัดความปรารถนาในอารมณ์ทั้งหลายมีรูปเป็นต้น หรือในภพทั้งปวง บาทคาถาว่าวิเนยยะหัตถเยทรังได้แก่ กำจัดความกระวนกระวายคือกิเลสในจิตเสีย ทรัพย์สำหรับใช้หมดไปเรียกว่าทรัพย์อันควรหมดเปลือง บทว่าอาเทยวาโจมีความว่า ถ้อยคำของอนาถปิณฑิกะคฤหบดีนั้น อันชนเป็นอันมากควรเชื่อถือ อธิบายว่า คนเป็นอันมากย่อมสำคัญถ้อยคำของคฤหบดีนั้น อันตนควรฟัง สองบทว่าอาราเมอกังสุมีความว่า ชนเหล่าใดมีทรัพย์ ชนเหล่านั้นได้สร้างด้วยทรัพย์ของตน ชนเหล่าใดมีทรัพย์น้อยและไม่มีทรัพย์ คฤหบดีได้ให้ทรัพย์แก่ชนเหล่านั้น คฤหบดีนั้นให้ทรัพย์แสนขาปณะและสิ่งของมีราคาแสนหนึ่ง กระทำการสร้างวิหารไว้ในระยะโยชน์หนึ่ง ในหนทางไกลสี่สิบห้าโยชน์ แล้วได้ไปกรุงสาวัตถีด้วยประการฉะนี้ สองบทว่า โกติสันทรังสันทราเปสิ มีความว่า ได้เรียงขาปณะให้ริมจดกัน ในที่บางแห่งหมายเอาประมาณแห่งเครื่องล้อมของต้นไม้หรือสระ ซึ่งมีในเชตวันนั้นเรียงให้ขุมทรัพย์อันหนึ่งสิบแปดโกฏของคฤหบดีนั้นได้ถึงความสิ้นไปด้วยประการฉะนี้ สองบทว่ากุมารสะเอตทโหสิมีความว่า ความรำพึงนี้ได้มีแก่ราชกุมารเพราะเห็นอาการอันผ่องใสแห่งหน้าของคฤหบดีแม้ผู้ต้องสละทรัพย์มากอย่างนั้น สองบทว่าโกฏกังมาเปสิมีความว่า ราชกุมารให้สร้างปราสาทมีซุ้มประตูเจ็ดชั้น คำว่าอัตโขอนาถปิณฑิโกข้าปฏิเชตวเนวิหาเรการาเปสิเป มันดาเปการาเปสิมีความว่า อนาถปิณฑิกะคฤหบดีสร้างวิหารเป็นต้นเหล่านี้ บนพื้นที่ประมาณแปดกรีด ด้วยทรัพย์แม้อื่นอีกสิบแปดโกฏ จริงอยู่คฤหบดีชื่อปุณณพสุมิตร ได้ซื้อพื้นที่ประมาณโยชน์หนึ่งด้วยปูอิฐทองคำเต็มพื้นที่ สร้างวิหารถวายพระผู้มีพระภาคทรงพระนามว่าวิปัสสี สิริวัฒคฤหบดีได้ซื้อพื้นที่ประมาณสามคาวุต ด้วยลาดไม้เส้าทองคำ สร้างวิหารถวายพระผู้มีพระภาคทรงพระนามว่าสิขี โสติชาข้าบดีได้ซื้อพื้นที่ประมาณกึ่งโยชน์ ด้วยลาดผานทองคำสร้างวิหารถวายพระผู้มีพระภาคทรงพระนามว่าเวสภู อาจุดข้าบดีได้ซื้อพื้นที่ประมาณคาวุตหนึ่ง ด้วยเรียงเท้าช้างทองคำ สร้างวิหารถวายพระผู้มีพระภาคทรงพระนามว่ากกุสันทะ อุคคฤหบดี ได้ซื้อพื้นที่ประมาณกึ่งคาวุตด้วยเรียงอิฐทองคำ สร้างวิหารถวายพระผู้มีพระภาคทรงพระนามว่าโกนาคมนะ สุมังคละคฤหบดีได้ซื้อพื้นที่ประมาณยี่สิบอุสภะ ด้วยเรียงเต่าทองคำสร้างวิหารถวายพระผู้มีพระภาคทรงพระนามว่ากัสสปะ สุทัตตะคฤหบดีได้ซื้อพื้นที่ประมาณแปดกรีด ด้วยเรียงขาปณะสร้างวิหารถวายพระผู้มีพระภาคของเราทั้งหลายฉะนี้แล สมบัติทั้งหลายเสื่อมสิ้นไปโดยลำดับด้วยประการฉะนี้ เพราะเหตุนั้นสมควรแท้ที่จะเบื่อหน่ายในสมบัติทั้งปวง สมควรที่จะพ้นไปเสียฉะนี้แล ว่าด้วยนวกรรม บทว่าขันดังได้แก่โอกาสที่ร้าว บทว่าผุนลังได้แก่โอกาสที่แตกแยะ บทว่าปฏิสังคาริสติได้แก่จักทำให้คืนเป็นปกติ ในกรณีแก้ว่า ก็ภิกษุผู้ได้นวกรรมไม่ควรถือเอาเครื่องมือมีมีดขวานและสิ่วเป็นต้นลงมือทำเอง ควรรู้ว่าเป็นอันทำแล้วหรือไม่เป็นอันทำ